สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AutoPulse ที่ซึ่งเรานำเสนอการรีวิวที่เจาะลึกและน่าสนใจเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือในครั้งนี้เรากำลังพาคุณไปสำรวจเครื่องบินขับไล่ล้ำยุคจากรัสเซีย นั่นก็คือ Sukhoi Su-57 เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่มีสมรรถนะและเทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่สุดในโลก Sukhoi Su-57 เป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาในวงการการบินของรัสเซียที่ล้ำหน้าไปอีกขั้น ด้วยดีไซน์ที่เน้นการลดการสะท้อนของเรดาร์และการเพิ่มความคล่องตัวในอากาศ Su-57 มีความสามารถในการบินทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูงอย่างโดดเด่น ความล้ำยุคของมันยังรวมไปถึงการใช้งานวัสดุคอมโพสิตที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ทำให้ Su-57 เป็นเครื่องบินที่ทั้งรวดเร็วและประหยัดพลังงาน สำหรับปี 2025 รุ่นล่าสุดนี้มีการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นมากมาย ตั้งแต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น ไปจนถึงระบบอาวุธที่สามารถยิงขีปนาวุธความแม่นยำสูงได้จากระยะไกล นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อช่วยนักบินในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจรวดเร็ว Su-57 ใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่เรียกว่า Saturn Idilie 30 ซึ่งให้กำลังขับที่ยอดเยี่ยมทำให้เครื่องบินนี้สามารถบินได้เร็วสูงสุดถึงแมค 2.1 พร้อมกับระยะการบินกว่า 3,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ด้วยเครื่องยนต์นี้ Su-57 ไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังมีความคล่องตัวสูงในอากาศ ภายในห้องนักบินของ Su-57 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกและประสิทธิภาพสูงสุด มีหน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมดแก่นักบิน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยบินที่ล้ำสมัย เช่นระบบช่วยลงจอดอัตโนมัติและระบบควบคุมการบินที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ในด้านความปลอดภัย Su-57 ได้รับการติดตั้งระบบเตือนภัยขั้นสูงที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามในทุกทิศทาง ระบบนี้ยังทำงานร่วมกับระบบป้องกันตนเองแบบอัตโนมัติ เช่นการปล่อยเป้าล่อขีปนาวุธเพื่อป้องกันการถูกโจมตี สำหรับผู้ที่สงสัยเรื่องความประหยัด Sukhoi Su-57 ออกแบบมาให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการลดแรงต้านในอากาศและปรับปรุงการเผาไหม้เชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูง แต่ก็ยังรักษาประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้ดี สุดท้ายนี้ Sukhoi Su-57 ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวงการการบินและการทหารของโลก มันแสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรองรับการปฏิบัติการที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำสมัยหรือเครื่องบินที่มีดีไซน์ยอดเยี่ยมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoPulse เพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติม ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ